สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่ในใจมานาน เรื่องราวเกี่ยวกับแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตดิฉัน นั่นก็คือลูกๆของดิฉันเองค่ะ จำได้ว่าตอนที่ลูกคนแรกเกิดมา ความรู้สึกมันท่วมท้นจนบอกไม่ถูกเลยค่ะ ทั้งดีใจ ทั้งตื่นเต้น ทั้งกังวลไปหมด กลัวว่าเราจะเลี้ยงเขาได้ไม่ดี กลัวว่าเราจะไม่สามารถให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาได้ ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะท่าน บางช่วงมันก็มีอุปสรรคเข้ามามากมาย ทั้งเรื่องการงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องสุขภาพ บางทีมันก็ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันจนแทบจะล้มทั้งยืน แต่ทุกครั้งที่ดิฉันรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง มองหน้าลูกๆแล้วกำลังใจมันก็กลับมาอย่างน่าอัศจรรย์ สายตาใสซื่อของเขา รอยยิ้มเล็กๆ ที่ส่งมาให้ มันเหมือนเป็นยาวิเศษที่ช่วยเยียวยาทุกสิ่ง ลูกคือพลังที่ทำให้ดิฉันลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ทุกครั้ง ลูกคือเหตุผลที่ทำให้ดิฉันไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ดิฉันเคยคิดว่าตัวเองเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่พอได้เป็นแม่คน ดิฉันถึงรู้ว่าตัวเองเข้มแข็งกว่าที่คิดเยอะมาก ดิฉันทำทุกอย่างเพื่อลูกได้จริง ๆ นะคะ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม ดิฉันเชื่อว่าแม่ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดแหละค่ะ ความรักของแม่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ลูกคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา ลูกคือความสุขที่แท้จริง ลูกคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ดิฉันอยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ไม่ว่าวันนี้ท่านจะเจอกับเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ท่านมองคนที่ท่านรัก มองคนที่ท่านห่วงใย แล้วท่านจะพบว่าในตัวท่านเอง มีพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ พลังที่จะช่วยให้ท่านก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดี ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ